ดูแล้วก็อยากจะ กราบเรียนทำความเข้าใจกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับจริงๆในกระบวนการถ้าหากว่าคิดว่าไม่พอเนี่ยสามารถแจ้งมาที่กองทัพ ทางผู้บัญชาการฐานบกได้ทางกองทัพบกได้แล้วสิ่งเหล่านี้สามารถที่จะตอบได้เพราะผมพูดตลอดเวลากับแม่ทัพ ทั้งสามเหล่าทัพว่าอะไรที่ขาดและจำเป็นต้องขนาดนี้ให้ยื่นขึ้นมารัฐบาลจะใช้งบกลางช่วยเต็มที่นะครับก็ไม่เคยมีเรื่องนี้นะครับเสนอมาส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่อง1 2 3 4นะครับ ซึ่งขณะนี้เราก็ได้บรรลุ ยื่นขึ้นมาทั้งหลายเรื่องเราอนุมัติหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องงบประมาณเกี่ยวกับ กำลังพลเกี่ยวกับอะไรทั้งหมดนะครับจริงๆยังไม่จำเป็นต้องถึงขนาดไป ขึ้นเพจขอให้ประชาชนมาช่วยนะครับผมคิดว่ามันก็จะทำให้เกิดความไม่เข้าใจรัฐบาลไม่ได้มีอะไรขัดขวางผมก็อยากจะเรียนให้แม่ทัพภาคสอง ได้ทราบเดี๋ยวผมจะโทรคุยนะครับเพราะว่าถ้าขาดจริงๆบอกมาเรามีงบประมาณให้อยู่แล้วเราก็ได้บอกไปแล้วว่าตอนนี้อะไรที่สามารถเอาจากที่ไหนมาได้ก็ให้เอามาก่อนแล้วถ้าตรงไหนขาดบอกมานะครับใช้วิธีพิเศษในการที่ให้พิจารณาให้สามารถได้เลยขอให้ได้ของนะครับมาเท่านั้นเองนะครับเรื่องนี้ ผมว่าเป็นเรื่องที่อาจจะทำให้เกิดความไม่เข้าใจกันได้ รัฐบาลยืนยันนะครับว่าอะไรที่ขณะนี้เป็นเรื่องที่ต้องสร้างความเข้มแข็งให้กำลังพลและก็ประเด็นในการรักษาอธิปไตยของประเทศรัฐบาลไม่ได้ขัดอะไรวันนี้เปิดงบกลางให้ใช้อยู่แล้ว